กะเป็นนะครับบทเรียนของผมที่ว่าเฮ็ดเกษตรลงทุนไปหลักแสนกว่าบาท หรือว่าแตะสองแต่ว่าบ่ตอบโจทย์นะครับเนาะผมก็เลยกลับมาเบิ่งกับของครับผมว่าพื้นที่ผมมีหยังนะครับเนาะผมเคยซื้อนะครับบักขามเลียนมาปลูกนะครับผมเคยซื้อเนาะไผ่มาปลูกนะครับผมก็ขยายบักขามเลียนเองนะครับขยายนะครับเนาะ ไผ่เองเพื่อที่จะนะครับลดต้นทุนในการซื้อนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะพ่อก็เฮ็ดดีคือเก่าสระก็มีอยู่คือเก่านะครับเนาะเฮาก็ต้องเบิ่งสิ่งที่เฮามีนะครับเฮาจะเอาเงินก้อนมาถิ่มกับผมนะครับเนาะผมว่ามันบ่มีประโยชน์เนาะนะครับเนาะสิมาให้ผม นะครับปลูกนะครับบักขามเลียนนะครับหรือปลูกบักพริกปลูกผักปลูกหยังครับมีน้ำบาดาลหดนะครับมีระบบน้ำเคยเดินระบบน้ำมาก่อนมีท่อน้ำหยดมาก่อน แต่มันบ่ได้เฮ็ดให้เฮานะครับ ได้นะครับมีกินแค่ได้กินนะครับเนาะถ้าเฮาเฮ็ดบ่จริงเอาหญ้าบ่ได้นะครับเนาะมันก็สิเป็นในลักษณะแค่ โอ้สู้บ่ไหวดอกไปเฮ็ดงานดีกว่านะครับเนาะไปเฮ็ดงานโรงงานดีกว่ามันสิเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเบิ่งหญ้าโลดไผสิมาถางนะครับการใช้ยาฆ่าหญ้ามันก็ต้องเพิ่มต้นทุนนะครับเนาะผมก็เลยกลับมาเบิ่งกับของมีหยังกับของมีบักขามเลียนก็ขยายให้มันเต็มพื้นที่เคยปลูกแล้วล้มเหลวนะครับเพราะหยังเพราะเฮา ไปเฮ็ดอย่างอื่นอยู่นะครับเนาะมันก็เลยล้มเหลวนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะก็ปลูกไม้เฮ็ดไม้เหตุผลที่ว่า มันตายก็เพราะว่าน้ำมันหึมนะครับในพื้นที่นี่ก็เลยต้องยกโคกนะครับมันเลยล้มเหลวเพราะว่าเฮาบ่ได้ดูแลนะครับเฮาบ่มีความรู้ตรงนั้นนะครับเนาะก็เลยต้องมาหาความรู้นะครับเนาะค่อยๆโตเตโตเตไปนะครับในการวางแผนนะครับ4 ปีที่เฮ็ดเกษตรมามันเงินถิ่มนะครับเนาะถามว่ามันไปไสบ่ท่อก็บ่ไปไสครับท่อก็ถิ่มอยู่ในป่านั่นล่ะปล่อยให้งัวเหยียบถิ่มอยู่ในหั่นล่ะแตกจังว่าจักอันนะครับบ่บาดาลก็บ่ไปไสนะครับก็อยู่นี่ล่ะโซลาร์เซลล์ก็บ่ไปไสก็ถิ่มอยู่นี่ล่ะข้างฟ้าอยู่นี่ล่ะบ่ได้ใช้เพราะว่าใช้งานบ่ได้เพราะว่าซ้ำมืดพังนะครับเนาะอันนี้คือ โคกหนองนาโมเดลผมนะครับมีโคกบ่โคกครับผมโคก2อันอยู่หัน2ไร่นะครับอยู่นี่2ไร่อยู่หันไร่หนึ่งนะครับเนาะเป็นหาไร่โคกหนองโคกมีหาไร่นะครับเนาะหนองกะนะครับเกือบไร่ละอยู่นี่นะครับนากะประมาณ2ไร่นะครับกับไปทั้งพี่อีกกับหลาย โคกหนองนาโมเดลนะครับเนาะบ่ตอบโจทย์เสมอไปเนาะครับเนาะยิ่งทุกคนหลายๆคนที่ว่าไปซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อต้นหมอกต้นไม้ซื้อนั่นมาปลูกนะครับเนาะกะจิคือจังผมนี่แหละ ลงทุนไปแล้วมันบ่แม่นว่ามันจะตอบโจทย์เลยนะครับเนาะค่อยๆเฮ็ดค่อยๆขยายดีกว่านะครับเนาะถ้าเฮาบ่ค่อยๆเฮ็ดบ่ค่อยขยายนะครับเนาะ มันจะเสียเปล่าหรือลงทุนถิ่มคือผมบ่รู้ว่าจะได้ทุนคืนยามไหนที่ว่าลงไปแสนสองแสนในการเฮ็ดน้ำในการหาน้ำนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นเอาก็ฝากเป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะมาบอกความผิดพลาดให้เบิ่งแต่ว่าตอนนี้ผมมีหยังผมก็มีนี่แหละต้นมะขามเลียนต้น สักนะครับเนาะไม่ สัมปะปินะครับเนาะก็ปล่อยให้เกิดไปนะครับเนาะก็มีกอไผ่นะครับเนาะก็ได้กินเนาะใครจะซับขายอีหลีก็ได้อยู่นะครับปีละหลักพันนี่แหละต่อเดือนนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นแต่ว่าผมรับเหมาอยู่ผมก็เลยบ่ได้สนใจนะครับผมแค่ขยายไปนะครับเนาะก็มีไผ่มีหยังไปในป่านั่นก็เอาไผ่ไปปลูกแล้วนะครับอีกปี2ปีก็คงจะตอบโจทย์เพราะว่าผมบ่ได้ไปรดน้ำเนาะก็แล้วแต่ชะตากรรมเนาะแล้วแต่เทวดาเพิ่นเห็นใจแล้วแต่เทวดาเพิ่น จะดูแลนะครับแต่ว่าเหลือนะครับไผ่ทุกต้นนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้ ลงทุนครับผมลงทุนให้หน่อยที่สุดนะครับเนาะ อาจจะกลับมาเฮ็ดเกษตรมันบ่ยากดอกแต่ว่าวางแผนดีๆเนาะก็ฝากเป็นแนวทางนะครับสำหรับโคกหนองนาโมเดล ของผมนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้กับผมอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ